สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องไทม์ดาวบอกดวงจะมานำเสนอคลิปการทำนายดวงคร่าวๆนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวลัคนาราศีมิถุน และชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวลัคนาก็คือบุคคลที่มีดาวจันทร์และดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ภพตนุลัคนาของตนเองนะคะ เป็นเวลาเกิดนะคะ มีการผูกดวงนะคะ แล้วก็ทราบนะคะว่ามีดาวจันทร์และดาวที่สถิตอยู่ที่ลัคนาของตนเองนะคะ ส่วนชาวราศีนะคะก็คือ บุคคลที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ สัญลักษณ์ประจำของชาวมิถุนก็คือคนคู่นะคะ ดาวประจำตัวก็จะเป็นดาวพุธนะคะ เลขศาสตร์คือเลขสี่ธาตุลมนะคะ มาดูลักษณะนะคะของชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนธาตุลมนะคะ ก็ เป็นบุคคลที่มีความคิดเร็วนะคะ ทำอะไรก็เร็วนะคะ วูบวาบนะคะ ไม่ค่อยอยู่กับที่ มีสติที่ฟุ้งซ่านนะคะ เปลี่ยนใจง่าย แล้วก็ไม่ชอบรออะไรที่นานๆ มักเป็นคนที่มีศิลปะในการพูดโน้มน้าวจิตใจคนเป็นเลิศนะคะ ก็สามารถพูดให้คนคล้อยตามได้ง่ายนะคะ มีสภาวะสภาวะความเป็นผู้นำ แล้วก็มั่นใจในตนเองนะคะ ในบางครั้งก็อาจจะเป็นบุคคลที่มีความลังเล แล้วก็ขาดความมั่นอกมั่นใจนะคะ ชอบงานสังสรรค์ความรื่นรมชอบกิจกรรมนะคะ ชอบการประสานงาน แล้วก็เป็นบุคคลที่เข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะ อาชีพก็จะเป็นพวกนักการทูตนักการเมืองประมาณนี้นะคะ ดาวประจำตัวของชาวมิถุนก็คือดาวพุธนะคะ เลขศาสตร์คือเลขสี่ ดาวพุธก็จะเป็นเทพเจ้าแห่งการเจรจา การใช้วาทศิลป์ การใช้ศิลปะในการพูดนะคะ พูดเจรจาโน้มน้าวจิตใจได้ดีมากนะคะ หรือว่าการทำงานเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะคะ สีที่เป็นมงคลก็จะเป็นสีเขียวนะคะ พระที่ควรบูชาก็จะเป็นพระปางอุ้มบาทนะคะ มาดูนะคะ ดวงดาวที่มีความสัมพันธ์กันของชาวมิถุนนะคะ ในเรื่องของการงาน คือดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสนี้มีการโคจรและสถิตอยู่ที่ภพมรณะของชาวมิถุนนะคะ ในเรื่องของการเงินคือดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์จะมีการโคจรย้ายทุกๆราศีราศีละสองวันครึ่งนะคะ สถิตอยู่ที่ภพพันธุของชาวมิถุนนะคะ ในเรื่องของความรักก็จะเป็นดาวพฤหัสเช่นกันนะคะ สถิตอยู่ที่ภพมรณะนะคะ ในเรื่องของครอบครัวก็จะดูที่ดาวพุธนะคะ คือเลขสี่สถิตอยู่ที่ภพ ตนุลักษณ์ของชาวมิถุนนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเก็งกำไรโชคลาภนะคะ คือดาวอังคารสถิตอยู่ที่ภพสุภะของชาวมิถุนนะคะ เรามาดูนะคะ การทำนายดวงคร่าวๆนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวมิถุนนะคะ ราศีมิถุน ลัคนาราศีมิถุนนะคะ สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ก็เป็นไกด์แล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็สามารถวางแผน การใช้จ่ายเงิน การทำงาน หรือว่าในเรื่องของความรักวาสนาการเสี่ยงโชคเก็งกำไรได้นะคะ ค่ะมาดูนะคะในเรื่องของการงาน ดาวการงานของชาวมิถุนนะคะ ก็คือดาวพฤหัส สถิตอยู่ที่ภพมรณะนะคะ ดาวพฤหัสนี้ ยังคงมีการเดินผิดวิปริตนะคะ ตลอดทั้งเดือน บางครั้งก็นิ่ง บางครั้งก็ถอยหลังนะคะ ร่วมกลุ่มกันกับดาวเสาร์นั่นก็ถือได้ว่าเป็นสถานการณ์ในด้านของการงานที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะคะ หลายท่านก็อาจจะต้องตกงานกันในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตในเรื่องของการทำงานแบบขนาดใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในการ
ตอนที่ไอบอกเขาให้
การทำนาทำงานแล้วก็
เออให้รายงานตัวแต่ละคน
ในด้านสถานะนะคะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะคะ
คือพวกสัมภาษณ์เนี่ย
จากที่เคยยิ่งใหญ่
แนะนำตัวแล้วก็
อาจจะลดสถานะแล้วก็บทบาทของตนตนเองลงได้นะคะ
ว่าแต่ละคน
ก็ถือได้ว่า ก็ขอให้เรียนรู้สัจธรรมนะคะว่าสรรพสิ่งทุกสิ่งอย่างในชีวิตล้วนไม่จีรังยั่งยืนนะคะ ลาภยศ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะคะ แล้วก็ความสรรเสริญยนเยินยอย่อมมีการนินทาปะปนกันไปนะคะ มีสุขก็ย่อมมีทุกข์นะคะ คละเคล้าปนกันไปในชีวิตของมนุษย์ก็ สิ่งนี้ก็ควรจะทำใจแล้วก็เข้าใจกันนะคะ ในสัจธรรมชีวิตของมนุษย์นะคะ ทุกข์ใดๆก็จะทำให้เราได้มีสุขได้นะคะ เมื่อผ่านทุกข์ไปได้ก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงนะคะ ค่ะมาดูในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินของชาวมิถุนนะคะ ดาวการเงินของท่านนะคะ ก็คือดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์มีการเดินโคจรนะคะ ทุกๆสองวันครึ่งนะคะ รอบโคจร เดินโคจรไป จนครบ สิบสอง ราศีนะคะ ตลอดทั้งเดือนนะคะ เป็นดาวที่มากระตุ้นนะคะ เข้าสู่สภาวะ ความมีสภาวะทรัพย์จางของท่านนะคะ ก็เข้าใจได้ว่าเงินทองนะคะ เป็นของนอกกาย ไม่ตายก็หาใหม่ได้ ได้มาก็หมดไปนะคะ การใช้จ่ายไปในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ท่านก็ยังพอมีโอกาสได้ลุ้นโชคลุ้นลาภนะคะ เป็นระยะระยะถึงแม้จะไม่มากนะคะ แต่ก็พอมีให้ใช้จ่ายเข้ามานะคะ มาดูในเรื่องของความรักดาวความรักของท่านก็คือดาวพฤหัส โคจรและสถิตร่วมกลุ่มกันกับดาวเสาร์นะคะ อยู่ในภพเรือนมรณะ ก็จะหมายถึงว่านะคะ เอ่อ ท่านชาวมิถุนนะคะ ขอให้นะคะ มีสติในการใช้ชีวิตกับคู่ครองคนรักนะคะ กระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ก็ขอให้ ท่านนะคะ คบหาดูใจกับคนรักไปเรื่อยๆก่อนสำหรับท่านที่ไม่ตกลงปรงใจเป็นครอบครัวกันสำหรับคนที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วก็ขอให้ประคับประคองความรักคู่ครองคนรักของตนให้พ้นจากภาวะหนี้สินต่างๆไปได้นะคะ ภาวะการเงินขาดมือนะคะ แล้วก็ ขอให้รักกันนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภัยโรคร้าย โควิด หรือว่าภัยจากสภาวะเศรษฐกิจนะคะ มาดูนะคะวาสนาการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเก็งกำไรนะคะ ดาววาสนาโชคลาภของชาวมิถุนก็คือดาวอังคารนะคะ สถิตอยู่ที่ภพสุภะนะคะ ดาวอังคารนี้ยังมีการโคจรเดินวิปริตผิดปกติอยู่ในภพลาภะแล้วก็จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศวันที่ห้าแล้วก็จะมีการเดินเสิร์ชอีกสองวันจากนั้นก็จะมีการเดินเป็นปกติจนกระทั่งนะคะย้ายเข้าสู่ภพวาสนาของท่านในวันที่ยี่สิบห้าก็จะส่งผลทำให้ท่านนะคะมีโอกาสมีโชคลาภในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนะคะแต่ก็ พอหลังมากลางเดือนและปลายเดือนนะคะวาสนาของท่านก็จะลดน้อยถอยลงไปนะคะ แล้วก็ วาสนาในช่วง ต้นเดือนมิถุนายนก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะมาให้ท่านได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยได้เต็มที่นะคะแต่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะช่วงเดือนแรกก็ขอให้พักผ่อนหย่อนใจกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งทำตนเองให้วุ่นวายนะคะ ขอให้อยู่บ้านอยู่ติดกับบ้านนะคะจะได้ปลอดภัยจาก โรคร้ายไวรัสโควิดโคโรนา สิบเก้า นะคะแล้วก็ ให้อยู่กับบ้านนะคะใช้กินอย่างประหยัดแล้วก็วางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ เพื่อผ่านพ้นอุปสรรคนะคะภัยจากภัยเศรษฐกิจภัยวิกฤตต่างๆไปได้นะคะอย่าลืมปฏิบัติตามกฎกรมอนามัยกินร้อนช้อนกลางล้างมือห่างไกลจากชุมชนผู้คนนะคะในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะสวมแมสปิดจมูกหน้ากากนะคะ แล้วก็สวมถุงมือนะคะไม่สัมผัส ราวบันไดหรือราวสะพานนะคะ ตามสถานสาธารณะต่างๆนะคะ ควรมีแอลกอฮอล์เจลเจลแอลกอฮอล์นะคะ ติดไม้ติดมือเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกนะคะ แอลกอฮอล์ก็ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ฆ่าเชื้อไวรัสโควิดได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รอดพ้นโพยภัยผ่านพ้นจากอุปสรรคโรคร้ายไวรัสโควิด แล้วก็ภัยจากวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ อยู่รอดปลอดภัยนะคะในสังคมนะคะ ก็ถ้าอยู่บ้านนิ่งๆได้ก็จะเป็นการดีนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ อีกไม่นานนะคะ ไวรัสก็จะหมดไปนะคะ ขอให้ท่านหยุดแพร่กระจายไวรัสนะคะ อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะเป็นชาวลัคนาราศีใดๆก็ตามนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปของช่องถามดาวบอกดวงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็วางแผนการปฏิบัติการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักและก็โชคลาภนะคะ ช่วยกดเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ คลิปดีๆในการแนะนำการดำเนินชีวิตการ ใช้ชีวิตแล้วก็คลิปดีๆในการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะ ขอบคุณค่ะ